แบบฝึกหัด 8.3 หน้า 69 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนสร้างรูปตามข้อกำหนด ข้อ 1 ย่อยนะคะ ให้สร้างวงกลมนอที่มีรัศมียาว 2 เซนติเมตร เรามาดูวิธีสร้างนะคะ ขั้นแรกนะคะกำหนดจุด 1 จุด ซึ่งก็คือจุดนอนะคะ ต่อไปค่ะสร้างรัศมีให้ยาว 2 เซนติเมตร ลากเส้นนะคะให้มีความยาว 2 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะกางวงเวียนให้มีขนาด 2 เซนติเมตรนะคะ และหมุนวงเวียนนะคะ เราก็จะได้รูปวงกลมนอนะคะ ที่มีรัศมียาว 2 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้รูปนี้ออกมานะคะ เป็นวงกลมนอที่มีรัศมียาว 2 เซนติเมตร ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ให้สร้างวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 9 เซนติเมตร พร้อมกำหนดชื่อวงกลมนะคะ เรามาดูวิธีการสร้างรูปนะคะ ขั้นแรกนะคะ ลากเส้นผ่านศูนย์กลางให้ยาว 9 เซนติเมตร ต่อไปนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางให้เป็นรัศมีนะคะ ครึ่งของ 9 คือ 4.5 กางวงเวียนนะคะ ให้มีความยาว 4.5 เซนติเมตร แล้วนำปลายแหลมนะคะ จุดไว้ตรง 4.5 และนักเรียนวาดให้เป็นวงกลมนะคะ เราก็จะได้วงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 9 เซนติเมตร ครูให้เป็นชื่อวงกลมจอนะคะ ก็จะได้เป็นรูปวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 9 เซนติเมตรนะคะ โดยกำหนดชื่อเป็นวงกลมจอนะคะ